เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวนติดคลองใหญ่ครับตัวบ้านก็พื้นที่กว้าง เนื้อที่2ไร่2งาน84ตารางวาครับ นี่ครับมีเรือด้วยนะครับเดี๋ยวทางผู้ขายจะขอแถมเรือให้ด้วยครับ คลองใหญ่กว้างครับเก็บผักบุ้งขายได้ด้วยมีรายได้จากการเก็บผักบุ้งขายได้ด้วยนะครับตัวบ้านหลังใหญ่ยังไม่ผุครับไม่ผุไม่มีปลวกพร้อมอยู่อาศัยได้เลยหรืออาจจะทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วครับ บ้านสองชั้นหลังใหญ่ ด้านหลังติดคลอง แล้วก็เป็นติดถนนคอนกรีตด้วยครับเดินทางสะดวกทำเลดีบรรยากาศดีทำบ้านพักตากอากาศบ้านอยู่อาศัยหรือทำศาลานั่งเล่นริมน้ำได้สบายครับ ทำสวนก็ดึงน้ำในคลองมาลดต้นไม้ได้อย่างดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ครับสารอาหารครบถ้วน ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันก่อนแปลงนี้อยู่ดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับใกล้กับเทศบาลสุพรรณเพียงแค่11กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตแค่90กิโลนะครับ ราคาเพียง 1,900,000 บาทครับฟรีค่าภาษีหากโอนผู้ขายเป็นผู้จ่ายนะครับ ราคา 1,900,000 บาทเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ